สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง สิพามาเบิ่ง งัวมันเป็นสัดพี่น้อง งัวมันเป็นสัดมันมีอาการจั่งใด มีงัวแม่นางพี่แม่หนึ่งพี่น้อง งัวแม่เหล่แม่เหลืองๆนี่แหละนี่รอดเสานี่ เพิ่นเป็นสัดอยู่ นี่เพิ่นเป็นสัดมันก็เริ่ม อยากโค้มหมู่พี่น้องอยากเฟี้ยหมู่หมู่ก็เด้อไว้ อยากดมตัวนั่นตัวนี้มีอาการ นี่พี่น้องจิ้มมันสิบวม จิ้มสิบวม ก็อยากเบียดหมู่ จิบบวมพี่น้อง เป็นหึดหึด นี่แหละพี่น้องเป็นสัดสำหรับแม่สาว ถ้าเพิ่นเป็นแห้งๆมันสิโค้มหมู่เด้ไล่โค้มหมู่ นี่พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยังมีอาการเพิ่งเริ่มมาเป็นบางบ่ายๆนี่แหละพี่น้อง เพิ่งเริ่มเป็นสัด แต่ว่ามื้อแลงนี่บ่ได้นอนเบิดคืนหรอกมื้อแลงมันสิไล่โค้มหมู่ ถ้ามันเป็นคือจังมื้อนี่เป็นสัดมื้อนี่พี่น้องเบิ่มื้อนี่ประมาณช่วงบ่ายจังซี่มื้ออื่นพู้นเด้พี่น้อง ช่วงบ่ายหรือว่ายามแลงฝนจังสมก็ได้หรือมื้ออื่นเช้าก็ได้พี่น้อง แต่เราต้องเบิ่งอาการก่อนว่ามันขึ้นมาแต่เช้าบ่ ถ้าเพิ่นเป็นสัดตั้งแต่เช้ารอบเช้ามื้ออื่นเช้าเราก็สมติดอยู่ แต่ว่าถ้าสมโตนี่ต้องสมภายในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันขึ้นตอนนี้ก็ว่ามันนิ่งมันนิ่งแล้วสมมันเลย แต่เดี๋ยวนี้มันก็ คู่มื้อนี้ก็ส่วนมากก็สมเทียมพี่น้อง สมเทียมก็ต้องรอเวลาเพิ่นแน่พี่น้องได้12ชั่วโมง24ชั่วโมง36ชั่วโมงยังสมได้พี่น้องเคยสมอยู่หลายตัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังมื้อกี้นี่ผมมามันไล่โค้มหมู่อยู่แหม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทัน แต่ว่าเป็นอาการอยากขึ้นนี่หนหลังให้หมู่นี่พี่น้อง ถ้ามันขึ้นนี่ถ้าหมู่โค้มมาเนี่ยมันสิยืนเด้ถ้ามันขึ้นแห้ง แล้วก็ไล่โค้มตัวอื่นพร้อม นี่พี่น้อง นี่ดากจิ้มเพิ่นสิบวมๆมีอาการบวมๆขึ้นลางเทื่อก็มีน้ำเมือกออกน้ำเมือกใสๆพี่น้อง ทั้งตัวมันก็ออกหลายทั้งตัวมันก็ออกบ่หลายเด้ ออกบ่หลายทั้งตัว แต่เพิ่งขึ้นพี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่น จิ้มเพิ่นยังอันนั้นอยู่ ยังบ่คันได้อันไข้แห้ง แต่ว่าเป็นอาการเป็นสัดอยู่ กะมื้ออื่นหันเฮาสังเกตจังซี่นี่พี่น้องถ้ามันขึ้นแบบนี้มื้ออื่นยามบ่ายนี่ขึ้นเลยพี่น้อง ติดแน่นอนบ่เหลือถ้าสมเทียม ถ้าสมโตแล้ว มันขึ้นเดียวนี้ถ้ามันนิ่งแล้ว เอาตัวผู้มาใส่โลด สำหรับมือใหม่ๆ เฮาสังเกตงัวขึ้นจั่งใดลางเทื่อนั่นถ้าเป็นแม่อ่อนแม่ลูกอ่อนสิโคมลูกเจ้าของ ไล่โคมลูกเจ้าของแล้วก็น้ำเมือกหยาดลงน้ำขานั่นพี่น้องไหลออกนั่นล่ะคือมันขึ้นล่ะ ปกติมันงัวมันบ่ไปโคมหมู่ถ้ามันมื้อใดมันไล่โคมหมู่ก็จังละเจียวละแม่นโลดพี่น้อง ก็คือว่ามันเป็นสัด เฮาก็สมพี่น้องหาพ่อพันธุ์มาสมหรือว่าสมเทียม สมเทียมก็ได้พี่น้อง แต่ว่าบ่แสดงอาการให้เห็นแต่ว่าถ้าผู้เบิ่งเป็นบ่ยากพี่น้องแนมเบิ่งจิ้มงัวมันแสดงอาการนิดๆหน่อยๆเฮาก็ฮู้จักโลดแต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็สิ ต้องได้สังเกตโดนแน่ งัวในนี่ก็สมเบิดแล้วล่ะพี่น้อง สมไปเกือบเบิดแล้วเหลืออยู่2ตัวเหลือแม่เล่เนี่ยแน่กับแม่แดง แม่แดงนี่ก็ขึ้นอีกขึ้นแล้วพี่น้องแม่แดงนี่ขึ้นแล้วล่ะ แม่แดงนี่ขึ้นแล้วแต่ว่ายังบ่สมเพิ่นอยู่ ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นเดือนขึ้นว่างอาทิตย์เมื่อก่อนนั่นแหละแม่นี่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกนี่ลูกเพิ่น ก็เลยบ่อยากสมไว้หันสมไว้หลายย้านลูกเพิ่นหยอด ก็เลยให้เพิ่นห่างๆจักหน่อยแหน่ นี่แหละถ้าว่ามันขึ้นแล้วแต่ว่าหันได้สมรอบหน้าสิสมนี่พี่น้อง รอบหน้าสม ให้มันได้เดือน2เดือน3เดือนพุ่นละยังสมมันอย่าให้สมแต่น้อยหลาย ขึ้นแค่ที่2ที่3พุ่นละแต่ว่ามันขึ้นตรงรอบตรงเป้าบ่ แต่ซุมหมู่นี่แม่นี่ก็สมแล้ว สมละหลายเดือนละ แม่นี่ก็สมแล้วนี่ สีเหลี่ยมๆขึ้นแน่ล่ะถ้างัวมันสมมันลูกมันติดนี่งัวมันสิกินก็สิกินหญ้าเก่งขึ้นพี่น้อง แล้วก็สิกินอิ่ม ช่วงบ่โกนแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ออกจากคอกฝนตกพี่น้อง ไปได้เฟื่องอันเขานะเขาดอมา ให้เพิ่นกินเฟื่องเขาดอ วางหอบสองหอบนี่แหละคันมื้อเช้านี่ตัดหญ้าแน่ เพราะว่าน้ำกะบกแน่แล้วล่ะก็พอได้เล็มอยู่ ก็ไข่จักหน่อยไข่กว่าเมื่อกี้อยู่ เมื่อกี้นี่โอ้ยพี่น้อง ไปลุยเลี้ยงในน้ำแต่ลิตวนมันอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไข่แน่ล่ะเขาดอกก็ออกมีเฟื่องพอได้หอบก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็พอได้หอบมาให้มันอยู่ ก็ยากๆแน่ล่ะช่วงนี้ ยากแน่นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะ มันสิโค้มหมู่เลยน่ะ มันสิหาวิธีโคมหมู่อยู่ เพราะว่ามัน แต่ว่ามันเป็นแม่น้อยอะ เขาบังคับมัน เขาบ่ให้มันโคม มันย้านเขาซนมัน มันก็เลยบ่อยากโคม นี่แม่นี่พี่น้อง แม่นี่มันก็ขึ้นมาหลายรอบแล้วล่ะ แต่หากบ่ได้สม เพราะว่ามันเป็นแม่สาว ก็รอให้เพิ่นอายุเพิ่นหลายจักหน่อย แต่ว่าก่อนมันอ้วนๆ ตัว มันมาหยอดวางอันอึดหญ้าวางน้ำท่วมสวนหญ้า กินหญ้าบ่อิ่ม แต่ว่าแม่หน้าแว่นั่นก็เป็นสัดแล้วล่ะ อีหน้ากิบหน้าแม่กระโปน่ะ พี่น้อง นี่ก็เป็นสัดแล้ว แม่นี่ ว่าสิเอาพ่อพันธุ์ใดมาใส่เพิ่น หน้าจั่งสิได้คือเพิ่น ต้องการอยากให้ได้หน้าแบบเพิ่นแหละพี่น้อง บ่ต้องการอยาก นี่นั่นเห็นบ่น่ะ นี่พี่น้อง มันก็โคมหมู่เขาก็ซนมันสิล่ะ นี่แหละมันคือมันขึ้นล่ะพี่น้อง มื้อแลงบ่ได้นอนเลย มื้อแลงมันก็สิไล่โคมหมู่อยู่เบิดคืนล่ะ มื้ออื่นเพิ่นสิสมเพิ่น สมช่วงบ่ายก็ได้อยู่ หรือสมช่วงเช้าๆ ก็ทันอยู่พี่น้อง มันกาย 12 ชั่วโมงอยู่ ขอให้มันได้กาย 12 ชั่วโมงไป แต่ว่าบางตัวก็ต้อง 2 มื้อพู้นเด้พี่น้องจึงติด มันก็แล้วแต่ตัวสมง่ายบ่ง่ายเด้ แต่ว่าตัวนี้ อันซุมเอื้อยมันนี่ก็สมแล้วนี่พี่น้อง นี่ซุมขาวๆ นี่ ก็คิดว่าติดเลยล่ะ อันนี้เอื้อยมัน เป็นงัวลี่ แม่ขาวนี่เป็นเอื้อยมัน อันมันเอื้อยน้องกันเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเกิดไล่เลี่ยกัน เพิ่นก็เลยห่างกันบ่หลาย ใหญ่บ่หลาย นี่แหละ วิธีสังเกตงัว อันเป็นสัดพี่น้อง มันบ่ได้เบิ่งยากดอก แต่ว่าเราก็ต้องซ่อมดูๆ ถ้าบ่ซ่อมบ่ฮู้จักว่ามันเป็นสัดแล้ว มันก็ช้าเสียเวลาเรื่อย อันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันบ่ได้ลูกเด้ คันบ่สม ถ้าสมมันก็ได้ลูก ก็ได้ลูกได้เต้า มันก็ได้ผลผลิต มันก็ได้รายได้พี่น้อง คันเฮาเลี้ยงไว้แบบบ่สมจักเทื่อนี่ มันก็ได้แต่ขี้มันพี่น้อง ขี้มันก็หน้าแล้งก็ได้ขายอยู่ แต่ว่าหน้าฝนมันเปียกมันบ่ได้ขายดอก แต่ว่าเฮาเลี้ยงงัวก็เฮาพยายาม นั่นพี่น้อง เห็นบ่น่ะ เวลาเขาโคมมันสิยืนให้โคม แปลว่ามันเต็มที่แล้วนะ ถ้างัวนี่ ถ้าเขาโคมมันล่ะ มันยืนนิ่ง แปลว่ามันพร้อมผสมแล้ว ถ้ามีงัวผู้เอามาใส่ได้เลยพี่น้อง ถ้าสิสมเทียมก็ต้องรอเป็นมื้ออื่นเช้า เพราะว่ามันขึ้นโดนแล้ว เพราะว่ามันนิ่งแล้ว มันขึ้นถึง 12 ชั่วโมงแล้วมันยังนิ่งพี่น้อง มันนิ่งถือว่ามันใส่ มันสมได้แล้ว มื้ออื่นเช้านี่สมได้เลยพี่น้อง มื้ออื่นเช้าโทรบอกหมอมาสม มื้ออื่นเช้า สมเล่ต้องใส่เล่เด้พี่น้อง เล่อย่าไปใส่บามันแดงเนี่ย ออกมามันเป็นข้อเลยไหมพี่น้อง มันเป็นเล่มันไหม ราคามันก็บ่ดี เฮาเล่ต้องใส่เล่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง นี่พี่น้องก็พามาเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ